สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุ นาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย ในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในวันพุธในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธนั้นชะตาชีวิตของท่านในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย ท่านจะมีความสำเร็จนะครับในเรื่องของการงานจะได้รับการโปรโมทจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน อีกในหนึ่งจะบ่งบอกว่าคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือต่างประเทศหรือทำงานกับบริษัทต่างชาติ คุณจะมีความสำเร็จอย่างสูงทีเดียว แต่ในเรื่องการเงินนะครับจะหมายความถึงการที่คุณนั้นจะมีรายจ่ายตลอดทั้งเดือนจะไม่ได้เก็บเลย การเงินคุณจะได้มาใช้ไปได้มาใช้ไปตลอดทั้งเดือน จะเป็นลักษณะของ เอ่อการใช้เงิน มากนะครับ หรือการจับจ่ายใช้สอยที่มันมากในช่วง เนี้ย คือมีนาคมเนี่ยชาววันพุธจะเป็นคนใช้เงินแบบ ใช้แบบสุดๆเลย นะครับ ซื้ออะไรที่อยากได้อยากพอใจที่จะซื้อก็ซื้อ จึงเป็นที่มาของการเงินที่จะไม่ได้เก็บเลยในช่วงเดือนมีนาคมสำหรับชาววันพุธ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับสำหรับชาววันพุธเนี่ยจะต้องบอกตรงนี้ว่า เอ่อ สุภาพสตรีชาววันพุธมีโอกาสที่จะมีชายหนุ่มเดินเข้ามา ทำความรู้จักมาเจอเจอกัน และมีโอกาสที่จะคุยต่อยอดกันไปได้ ถ้าชะตาของคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้น อาจจะได้เป็นแฟนกันในช่วงเดือนมีนาคมในช่วงเดือนนี้ ส่วนผู้ชายชาววันพุธก็เช่นกันนะครับ ช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ ไปไหนก็จะมีแต่คนอยากจะรู้จัก อยากจะมาผูกมิตรไมตรีด้วย ทำให้ตัวคุณเองนั้น popular อย่างช่วยไม่ได้ทีเดียว ก็ให้ระวังในช่วงปลายเดือนมีนาคมนิดนึงนะครับ ให้ระวังในเรื่องของความจุกจิกเรื่องความเครียด แล้วก็ช่วงนั้นผมให้คุณ ระวังความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ระวังปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นอกจากนั้นแล้วสำหรับชาววันพุธนะครับ ผมเองกำลังจะบอกท่านว่าจะเป็นช่วงเดือนที่เหมาะมากๆที่คุณจะมีความคิดริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ให้ชะตาคุณเองมีความรู้สึกว่ามันกระปรี้กระเปร่ามีความ active ก็จะส่งผลดีกับคุณทีเดียวสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ